เราทุกคนเกิดมามีสิทธิและสัศสีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันไม่ว,ว่าจะแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติภาษาเพศความเชื่อหรือฐานะความเป็นอยู่เช่นเดียวกันกับเด็กที่จะต้องได้รับสิทธิในด้านต่างๆซึ่งเราทุกคนมีหน้าที่คุ้มครองและทําให้เด็กได้รับสิทธินั้นเด็กคือใครเด็กหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส และเด็กควรจะได้รับสิทธิอะไรบ้างอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กประกอบไปด้วยสิทธิเด็ก4ด้านได้แก่ 1. สิทธิที่จะมีชีวิตรอดเด็กทุกคนที่เกิดมาล้วนมีสิทธิที่จะมีชีวิตจึงไม่ควรถูกทอดทิ้งหรือละเลยเด็กต้องได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพแวดลอ้อมที่ถูกสุขอนามัยปลอดภัยและเข้าถึงการรักษาพยาบาล 2. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เด็กทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนาที่เหมาะสมตามช่วงวัยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจรวมถึงได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. ส,สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองเด็กทุกคนจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการทารุณกรรมไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจการล่วงละเมิดทางเพศหรือการนำเด็กไปแสวงหาประโยชน์อย่างผิดกฎหมาย 4. สิทธิในการแสดงความคิดเห็นเด็กทุกคน มีสิทธิแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับตนเองและเราทุกคนควรให้ความเคารพในความคิดเห็นนั้นทั้งหมดคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรได้รับแต่กลับมีเด็กอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับิทธิ์เหล่านี้ยังมีเด็กหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกทารุณกรรมหลายครั้งคนที่กระทำเป็นคนใกล้ตัวหรือพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเองซึ่งการทารุณกรรมสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการทอดทิ้ง ปล่อยปล่อยล่าลเลยไม่สนใจเด็กการทำร้ายร่างกายหรือลงโทษเด็กอย่างรุนแรงการใช้ถ้อยคำด่าว่าทำร้ายจิตใจเด็กรวมไปถึงการละเมิดทางเพศต่อเด็กแล้วหากพบเห็นเราควรทำอย่างไรหากท่านพบเห็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือควรให้ความช่วยเหลือในทันทีแต่หากไม่สามารถทำได้ให้รีบแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่โดยละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยหน่วยงานที่สามารถแจ้งเหตุเพื่อขอความช่วยเหลือได้แก่ตำรวจสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดองค์กรเอก,กชนที่ให้ความช่วยเหลือเด็กและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเด็กทุกคนมีสิทธิ์เราทุกคนมาช่วยกันมอบอนาคตให้กับเด็กเพื่อให้เด็กได้รับความคุ้มครองและเติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคมต่อไป